กิ๊กดู
พักกันแล้ว
มาสู่ช่วงนี้ครับเป็นเรื่องราวของคนไทยที่ไม่ธรรมดา
ครับ นั่นน่ะสิใช่
สัปดาห์นี้ไม่ธรรมดาที่สุดครับเพราะไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนนี่เป็นยังไงฮะมันออกแนวสัตว์หรือไงหรือว่าอะไร
เป็นเป็นแนวเหนือมนุษย์พี่
เออคุณต้องใช้คำว่าน้ำเหนือมนุษย์
มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ปราบอาธรรมได้
เออเฮ้ย
นี่เลย
บ้านี่มันพวกนี่แล้ว
ทำไมพี่
ยอดมนุษย์เหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่ครับพี่
ช่วงนี้ให้เขาไปช่วยน้ำท่วมก่อนดีไหม
ได้
ฮะ
ได้ที่เขาก็จะไป
ยิง เหินไปเขาจะไปช่วยใช่ไหม
ไป ไปรถกระบะแล้วก็ไปแจกข้าวแจก
ช่วยวิธีไหนก็ได้ขอให้ช่วยกันช่วงนี้ใช่ไหมล่ะอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อ้าวไปเจอเลยไหมพี่
อ่ะ
ประธานชมรมยอดมนุษย์ครับคุณอินทัศน์พิพัฒน์วรกุลหรือคุณฮาตา
เชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห แต่งมารอเลย
คุณอินทัศน์นะครับ
นี่แต่งชุดอะไรครับเนี่ย
อินทรีแดงครับ
เอาอีสีแดงต้องมีหน้ากากเลย
เนี่ย
อ่า
อ๋ออ๋อ
ใส่หน้ากากหน่อยใส่หน้ากากจะได้เหมือนอินทรีแดง
นี่เหมือนสีแดงนี่เป็นสีแดงเลยนี่อ๋อโอ้ยหน้ากากเบี้ยว
เอาอีกแล้ว
มุกเดิมนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วก็ทำอย่างนี้
สัปดาห์ที่แล้วที่ทำใช่ไหมครับ
ฮะ อ่าโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วสีแดงแล้วใช้ได้แล้วเออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณชื่อเล่นชื่ออะไรนึกฮาตะเหรอ
อ่าถอด หน้า
ชื่อฮาตะครับ
นี่ตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นหรือไงฮะหรือว่าอะไรฮะ
ไม่ใช่ครับพอดีเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับฮีโร่ญี่ปุ่นนะและในเว็บไซต์เนี่ยเขาใช้ชื่อญี่ปุ่นหมดก็เลย
โอ้ เสียงเสียงนี่คุณดัดหรือเปล่าเอาอะไรใส่ไว้ในคอคอคอ
อ๋อ ก็เป็นอย่างนี้
เสียงจริงครับ
เสียงเป็นพระเอกมากเลย
จริงครับ
จริงเลย
ครับ
ถึงจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ได้ไงเออ
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนิดหนึ่งชมรมยอดมนุษย์ชื่ออะไรเนี่ยไทยไทยอะไร
เออ
โตไทโทคุคอสเพลย์คลับครับหรือที
ไทโทคุคอสเพลย์คลับ
ที ซี ซี ครับ
ที พี ซี ซี ตั้งหรูเลยอะว่างั้นเถอะ
เริ่มจากเป็นเว็บไซต์ก่อน
ใช่ครับเว็บไซต์ของคนที่รักฮีโร่ครับพอเรามีเว็บไซต์แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เจ้าของเว็บเนี่ยคุณสุภาวะจินอักษรกับผมเนี่ยก็
ครับ
คิดว่าเอ๊ะอยากทำชมรมขึ้นมาให้คนสมัครคนที่อยากแต่งฮีโร่แล้วไม่
ฮะ คนที่อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่
ใช่ครับแล้วเราจะทำชุดขึ้นมาแล้วเพื่อที่ให้เขามาร่วมกัน
แล้วก็ อ๋อ โอ้เหรอ
อ๋อหมายถึงว่าผมมาแล้วผมไม่มีชุดทางชมรม
ใช่ครับ
ก็ได้
มีชุดให้ด้วย
มีชุดให้ใช่
เหรอ
หรือใครที่มีชุดอยู่แล้วมาร่วมกันได้เราก็จะมีจัดไปเลี้ยงเด็กนะครับพี่ลองคิดดูนะครับเลี้ยงอาหารเด็ก
ฮะ อ๋อ ฮะ ซุปเปอร์ฮีโร่ไปเลี้ยงเด็กหมายว่าป้อนนมอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือว่า
ใช่ครับ <laughs> เอาอาหารไปเลี้ยงเด็กครับ
เอาอาหารไปอ๋อ
เด็กเด็กบ้านบ้านบ้านเด็กด้อยโอกาสต่างๆนะครับ
อ๋อเป็นกิจกรรมการกุศลว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ ก็จะเอาหนังฮีโร่มาให้ดูแล้วพี่ลองคิดดูนะครับพอดูสไปเดอร์แมนจบสไปเดอร์แมนออกมาครับ
ฮะ
อ๋อเปิดฉายหนัง
อ๋อเอาหนังไปให้ดู
เด็กจะกรี๊ด
ให้ดู
ก่อน
แค่ไหนใช่ครับ
ก่อน
อ๋อแล้วตัวจริงออกมา
ครับ
เด็กๆดูเยอะแล้วพวกเราไปเยอะไหม
เยอะครับ
อ๋อสักกี่คนเจ็ดคน
ตอนนี้สมาชิกมีประมาณสองร้อยคนครับครับ
โอ้แล้วไปทีครบไหมที่สามสองสามร้อยคน
ไม่ถึงครับอาจจะสักยี่สิบสามสิบคนครับ
อ๋อที่แต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่
ใช่ครับแล้วก็มีเป็น staff ไปช่วยด้วย
เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เราต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์ไหมครับ
ช่วยไปร่วมได้
ต้องระวังครับ
หมายถึงว่าเราต้องไม่เอาไปทำมาหากินโฆษณาสินค้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าไปทำการกุศล
อย่างนี้ถึงจะได้
ทำการกุศล
อ๋อทำการกุศลอย่างเงี้ยได้
เฮ้ยผมอยากเห็นนะผมอยากเห็นนะเวลาเขา
พี่อยากเห็นหลายๆตัวเลยไหม
เดี๋ยวเอาออกมาโชว์เยอะๆเนี่ย
ทั้งไทยเทศมาหมดเลยครับตอนนี้
อ่า
มีของไทยด้วยเหรอ
มีด้วยครับ
เอามีของไทยด้วย
ของไทยของผมเองชื่อนาคาครับ
นาคา
เป็นตอนนี้คุณประดิษฐ์เองเงี้ยเหรอ
คิดเองมาเองครับเป็นฮีโร่ที่มาจากพญานาค
อ๋อ แต่นี่พี่เพิ่มเตรียมตัวก่อนพี่เตรียมตัวก่อนเฮ้ยเรามานี่เราเรารอดูเรามารอดูให้เวทีเขาให้เวทีเขา
อ่าเอาไปเดี๋ยว อ่ามาทางนี้ ครับพบกับถนนสายฮีโร่ครับ
โอ้โห
ขยับขยับกัน
ต้องแนะนำกันหน่อยแล้วแต่ละตัวเป็น
ครับเชิญครับเชิญครับ
ตัวไหนอะไรกันบ้างโอ้โหมาเยอะมาเยอะมา
โอ้ย
เยอะมากเลยครับ
เยอะ ไอ้ชุดนี้ซื้อมาป่ะเนี่ยซื้อมาจากไหนครับ
ชุดทำเองครับ
ทำเองเหรอ
ในชมรม
มีเยอะไหมมีเฉพาะสไปเดอร์แมนเนี่ย
มีมีอย่างละชุดสองชุดเองครับถ้าเสียเราค่อยทำเพิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาตรงกลางแบทแมนไปด้วยมาด้วยมาคู่กันคู่กัน
เขาดูแน่น
แคทวูแมนกับแบทแมน
โอ้ย น้องหุ่นดีมากฮะ
อันนั้นนั่นตัวอะไรครับแบทแมนไม่ตัวนั้นตัวนั้นไม่เอาครับ
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ ตัวไหนฮะเนี่ยฮะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับ
แคทวูแมนฮะ
แคทแคทวูแมนไง
โอ้ขอเอาไปเล่นที่บ้านสักตัวได้ไหม
ถามถามคุณแม่เขาก่อนนะพี่
น้องหุ่นดีมากเลยนะนี่นะ
แม่เขามาด้วยครับ
พี่รู้สึกตัวนี้ไม่ใช่ขวัญใจเด็กๆแล้วล่ะขวัญใจผู้ใหญ่ไง เออ
น้องเป็นคนจีนใช่ไหม อ่ะทำไมน้องมีแซ่เลยจ๊ะ
โอ้ย
อะไรนะ
พี่พี่เคยคิดไหมว่าเขาอาจจะเป็นสามีภรรยามาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
สามีก็อาจจะเป็นแบทแมนหรือเป็นไลออนทันเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงไม่จริงนี่พี่ต้อง พี่คนนี้สู้กับใครไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ก็ดู
อันนี้เป็นชุดของเขาเองนะครับ
อันนี้
เนี่ยชุดพี่เองพี่
นี่หล่อยางโอ้เป็นยางด้วย
พี่ประดิษฐ์เองเหรอหรือว่าอะไรฮะ ชุดนี้นะโอ้โหนี่เต็มเลยนะ
ร้อนไหมครับร้อนนะครับ
ก็พี่เขาพูดอะไรไม่ได้แล้วอ่ะตอนนี้
เขาเป็นตัว character นั้นอยู่
พี่เคยแต่งให้ลูกลูกดูไหม เรายังไม่มีลูกเหรอฮะเมียล่ะ ยังไงเคยไหมสักครั้ง ฮะ
คืออะไรครับ
อ้าวเคยจีบหญิงเดี๋ยวอะไรอย่างงี้เคยจีบผู้หญิงไหมเคยมีคิด
โถพี่ไม่น่าถามแต่งตัวอย่างนี้ผู้หญิงที่ไหนเขาจะเอา ไม่เรื่องสภาพแต่ง
ก็ไม่เมื่อกี้คุณไม่เห็นเขายืนอยู่น้องคนนี้แบบเชี่ยอย่างนี้เลยนะ
อ่ะลองให้เขาใส่ชุดนี้ไปจีบน้องๆที่มีใครเอาบ้างอ่ะ
เออ
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยคุณจะมาจีบไหม
โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องครับอันนี้ลากเข้าบ้านเลย
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญด้านหลังนิดหนึ่งนะฮะ
พวกคุณเป็นนักยิมป่ะเห็นตีลังกาได้ด้วย
ตีลังกาพกพับ
เป็นนักยิมนาสติกป่ะครับ
ครับผม
น่ะตอบชัดง่ายๆอย่างนี้เลย
เป็นเป็นนักกีฬายิมนาสติกเหรอ มั้งครับ เหรอไอ้หน้าหน้านี่เป็นสิวหรืออะไร
เฮ้ย เขาแต่ง
ฮะ
นี่เอฟเฟกต์แต่ง
เอฟเฟกต์เหรอเอออ่ะฮะ อ่ะฮะ
แต่งแล้วหนุ
อ่ะฮะ
ของไทยไหนออกมาทั้งเซต
ใช่ครับ
อ้าวออกมาทั้งเซตเลยของไทยของไทยของไทยออกมาทั้งเซตเลยพูดต่อกันเลยโอเคเอออันนี้ใช่ไหมที่ว่าของไทยใช่ไหม
เลยดิ
ใช่ครับ
เราคิดเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
นาคา
เกาะยุทธยานฟ้า
แล้วเมื่อกี้ตัวเป็นตัวนี้สู้กับตัวนี้
ตัวนี้คือ
หรืออะไร
ตัวนี้เป็นตัวร้ายครับชื่อ
อ๋อนี่ผู้ร้ายเหรอ
ใช่ครับจะจะเป็นพญานาคเหมือนกันแต่เป็นพญานาคเผาสีดำครับ
อ๋อ
ด้านมืดด้านมืดของนาคา
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วตัวเนี้ยเนี่ย
ตัวนี้เสือสมิงครับ
เขาอยู่ในเรื่องเดียวกันไหม
ใช่ครับปีศาจจะมาจากตำนานหมดเป็นเสือสมิงเป็นลิงลมเป็นควายธนูอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันจะอยู่ในโทรทัศน์ไหมครับ
อ่ากำลังหาในทุนอยู่ครับ
แล้วตอนนี้มันมีในเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นการ์ตูน
เป็นการ์ตูน
เป็นหนังสือเหรอ
การ์ตูนไทย
ออกในนิตยสาร Power Up ครับ
เออเออเออ
แต่ละคนนี่มีอาชีพกันเองหมดเลยไม่ได้ทำเป็นอาชีพอันนี้มารวมตัว
ใช่ครับงานอดิเรก
อ่ะประจำที่ก่อนแล้วเดี๋ยวขอดูหน้าตาหน่อยดีไหมเชิญประจำที่ครับ
ถอด
ถอดหน้ากากเลยครับ
ขอขอถอดถอดหัวออกดูหน่อย
อยากรู้จักหน่อยครับว่าใครเป็นใครอ้าวถอดออกมาเลยครับถอดเลยครับ
โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
โอ้โหนี่
อะไรอะไรพี่
นี่เห็นหน้าตาสไปเดอร์แมนตัวจริงแล้ว
อะไร เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่หน้ากากซะดีกว่าว่ะ ตัวนี้ใครเลยว่าตัวนี้ว่านี่แต่ชุดนี้ก็ไม่ธรรมดานะถ้าถอดหน้ากากก็ถอดยันหลังเลยนะ พี่ทำ
ทำงานอะไรครับ
ตำรวจ
เป็นนักกีฬาเรือพายครับแล้วก็จักรยาน
โอ้เรือพาย
มีหน้าหุ่นดี
โอ้โหหุ่นถึงใช้ได้
จักรยานด้วย
ก็ทำอาชีพเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
โอ้โห
โอ้โหนี่นะ
นี่ไง
พวกยึดเรื่องยึดบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแล้วอยากอยาก
ทำงานออกแบบทำทางด้านเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ
โอ้เหรอครับ
ครับผม
แม่คุณแม่ทำงานอะไรคะ
ก็เป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกรภาคสนามค่ะ
จริงเลยที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ย
ที่พัทยาค่ะ
เหรออายุเท่าไหร่เนี่ยหนูจ๋า
สิบเก้า
สิบเก้าเองเหรอข้าว
นี่
เป็นไงครับเฮ้ยหัวหน้ากลุ่มใช่ไหมเนี่ยคิ้วไปไหนนี่คิ้วอ๋ออยู่เว้ย
ใจจริงอยากเป็นอะไรครับ
โอ้ เป็นตัวโกงเนี่ยครับดีแล้ว
อ๋อชอบเป็นตัวโกงชอบเป็นตัวนี้
เพราะว่าเพราะว่าพวกฮีโร่เนี่ยก็วัยรุ่นแย่งกันหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่ตัวโกงไม่ต้องมีคนมาแย่ง
แล้วเมื่อกี้เป็นลมหรือหรืออะไร
มันรัก มันรัก ตอนนี้เขาแมวอยู่ใช่ไหม
พี่เห็นนะพี่เห็นนะเมื่อกี้เป็นเส
ทำงานอะไรครับ
ไม่อยากทอด
ทำงานหรือยังครับ
ทำแล้วครับ
ทำงานอะไรครับ
ก็เป็นดีเจครับแล้วก็ทำ organize
โอ้นั่นผู้ประกาศนี่ดีเจโอ้ย
เอ ออยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็ดีเจตามผับเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่โชว์
เปิดสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตามปาร์ตี้ครับ
ใส่หัวอย่างเดียวแล้วเรา
เอาโอเคโอเคเอาแต่ถามได้ไม่หมดหรอกแต่คงจะรู้รู้กันแล้ว
ก็หลากหลายนะครับเอางี้
เชิญตรงกลางกลาง
ครับ ขอบคุณครับชมรมไทยโทกุครอสเพย์คลับครับขอบคุณมากครับ
เชิญครับเชิญครับเดินครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เดินได้เลย
โอ้โหตกลงคนเยอะ
อ้าวได้เห็นแล้ว
อย่าเพิ่งถอดนะ
ว่าคนไทยเราไม่ธรรมดา
ฮะ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าหากท่านผู้ชมเองรู้สึกไม่ธรรมดานะครับอยากเชิญชวนท่านส่งเรื่องราวแปลกๆจะเป็นความสงสัยจะเป็นความอยากรู้จะเป็นการทดลองหรือจะเป็นเรื่องที่ท่านเห็นว่าเจอใครไม่ธรรมดา
ครับ ใช่เขียนมาได้ส่งมาที่ไหนฮะ
ส่งมาที่ตู้ปนเจ็ดสิบเอ็ดปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สามนะครับ
อ่าวงเล็บนิดนึงนะว่ารายการกิ๊กดู๋นะครับถ้าเรื่องราวของคุณถูกใจทีมงานของเรานะฮะ
ใช่ครับ
Head and Shoulder นะครับมอบรางวัลให้ ห้าพัน บาททันทีนะเพราะฉะนั้นรีบส่งเข้ามาเยอะๆนะครับ
ครับ ใช่ครับช่วงหน้าละครรออยู่แล้ว
โอ้โหวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะฮะ
เกาหลี
ออกแนวเกาหลีเตรียมตัวหนาวกันได้เลย
ครับ
นะฮะแม้กระทั่งเราเองเรายังหนาวว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
ไปไปหาผ้าห่มกันก่อน
ไปพักสักครู่นะครับมาครับ
ครับ